ก็จะวุ่นวายหน่อยครับผม มอไซค์เยอะครับ เวลาถอยเข้าก็ ระวังเอาครับ มีคนเอาเสาไฟฟ้าไปกินแล้วนะต้นหนึ่ง มานี่ นี่เราก็ตั้งกลวยเอาไว้ครับ ได้อยู่ ไม่ได้แคบ แต่ว่า แค่ระวังมอไซค์เยอะๆแค่นั้นเอง มันจะมีเส้นสีเหลือง ให้เราถอยเข้า ตามเส้นนะครับ ชิดชิดกำแพงตัวนี้ เราใส่ว่าดูเส้นเหลืองนี่เอาครับนะครับ มันจะมีเส้นเหลืองอยู่ ถ้าถอยล้อหลังเหยียบเส้นเหลืองอย่างเงี้ยก็ โอเคครับ เข้าได้สบายๆนะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้มันก็จะมาพอดีกับประตูนี้พอดีนะครับ นะครับ คือ เขาก็ลงของได้ มานี้ ไม่ได้แคบครับ สาขานี้แต่ว่า แค่ระวังมอไซค์เอา มอไซค์แล้วก็รถยนต์อะไรพวกนี้ครับมันจอแจนะครับ ถอยเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ ตั้งกลวยเอาไว้นะครับ ตั้งกลวยเอาไว้แล้วก็มานั่งรอในรถนะครับ เพราะว่า สาขาเขาบอกว่าเดี๋ยวรอ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาลงให้นะครับ ก็น่าจะติดเที่ยงนะครับ ก็ เราก็รอครับ ทำอะไรไม่ได้ ก็มานั่งรอในรถครับ ก็ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็มี จอ เครื่องเล่นเอาไว้ฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับ สำหรับสาขาพัทยากลางนะครับผม ถ้าเกิดเข้าตอน ก่อนเก้าโมงเงี้ยมันก็สบายหน่อยนะครับผม แต่ว่าถ้าหลัง ถ้าหลังสิบโมงไปแล้วเนี่ย หลังเก้าโมงไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากเข้าลำบากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามัน รถตรงเนี้ยมันเยอะตอนเราถอยเนี่ย รถมันจะเยอะมากนะครับ แต่ตอนที่เรายังไม่ถอยเรามองดูอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ แต่พอเราทำงานปุ๊บเนี่ยโอ้โหรถไม่รู้มาจากไหนนะครับ ติดเต็มนะครับผม บีบแกปิ๊กปักปิ๊กปักกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นธรรมดาของงานห้างนะครับ หน้างานแต่ละสาขาแต่ละที่ก็จะมี อรรถรสในการ เข้าไปส่งสินค้าแตกต่างกันไปนะ ส่วนตัวผมนี่ชินแล้วครับ ไม่ค่อย หวั่นไหวกับ <laughs> หน้างานเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็จะกินข้าวก่อนนะครับ ซื้อข้าวมานะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ซื้อข้าวตอนนี้ก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้วแหละนะครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลยก็กินกับรถมานิดหน่อยนะครับผม
รถเยอะมากเลย
ก็จะวุ่นวายหน่อยครับ
เลี้ยวมาไหมนะครับเนี่ยอย่างนี้เราไปเลย ไปเลยครับ ไปเลยเพื่อให้เขาเห็นเรานะครับ เพื่อให้รถคันที่จะเลี้ยวเนี่ยเขาเห็นเรานะครับ มอเตอร์ไซค์เขาก็ ไม่ค่อยรู้กับเรานะเขาก็ซัดมาเลยเต็มที่ ถ้าเราเลี้ยวแล้วเป็นคันของเราคันเดียวแล้วไม่ต้องไปสนใจใครแล้วนะครับ คนอื่นจะไปไม่ได้ก็ รอไฟแดงรอไฟเขียวรอบหน้าแล้วกันนะครับ เอาแค่ตัวเราให้มันผ่านไปได้ก่อนนะครับ ต้องเป็นคนเห็นแก่ตัวประมาณนึงนะ